เหมือนกับที่ถามผมเนี่ยนะครับผมจะบอกว่ามันไม่ใช่ต้นเหตุ คนก็มองปัญหาทางการเมืองที่ความคิดเด็กรุ่นใหม่ อะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องการเมืองแต่สำหรับผมผมมองเป็นเรื่องของการศึกษา ผมกลับมองว่าปัญหาบ้านเมืองทุกวันนี้เป็นผลจากความล้มเหลวของการศึกษาไทย นะครับไม่ใช่ปัญหาเรื่องทางการเมือง มันเลยทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขา ขาดความรู้ในหลายเรื่อง เพราะว่าขาดการอบรมขาดการให้ความรู้ตั้งแต่ในระดับโรงเรียนในระดับมหาลัย หลายเรื่องในเด็กเด็กทุกวันนี้ก็เหมือนคอมพิวเตอร์เราไม่ได้ใส่ข้อมูลอะไรไปเขาก็ไม่มีพอคนอื่นเอาข้อมูลผิดๆใส่ไปคอมพิวเตอร์มันก็รวนก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราแก้ปัญหาให้ถูกตั้งแต่ต้นทาง นะครับ เด็กรุ่นใหม่ก็จะดีกว่านี้ นะ หลายเรื่องที่ควรจะต้องเรียนต้องสอนเหมือนสมัยก่อนจริยศึกษาหน้าที่พลเมืองรากเหง้าของเราวัฒนธรรมประเพณีความเป็นไทยคืออะไรมันต่างกับประเทศอื่นยังไงมันไม่มีสอน ทุกวันนี้มันสอนเด็กให้ เก่ง วิชาการแต่ไม่สอนให้โตมาเป็นคนไทย เราต้องมี หลักสูตรเราต้องมีแนวโน้มต้องรู้ว่าเราต้องการให้คนไทยทุกคนเนี่ย นะครับตั้งแต่เด็กโตมาแล้วเขาจะเป็นคนไทยแบบไหน มีความรู้สึกรับผิดชอบชั่วดีอย่างไร รักบ้านรักเมืองรักสถาบันรู้ว่าประเทศอยู่มาได้วันนี้เพราะอะไร มันต้องกำหนดทิศทางตรงนี้แล้วก็สอนตั้งแต่ตรงตั้งแต่เด็กๆปัญหาเรื่องของของการอะไรอ่ะการพัฒนาบ้านเมืองปัญหาหลายปัญหาเนี่ย มันมาจากเรื่องของการศึกษา เพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาหลายเรื่องของบ้านเราเนี่ยอันดับแรกแม้แต่ที่ถามผมเมื่อกี้นะก็คือต้องแก้ที่การศึกษาเป็นสำคัญ